เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทนายไปเยี่ยมสามารถนั่งวีลแชร์เว้ย
โอ้ทั้งวีลแชร์แล้วอ๋อ
จิบน้ำหวานคุณน้ำตาลอดอาหารไปเรื่อยๆคือสามารถที่ป่วยแล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะ ถามว่าพี่ปอง แล้วก็มีแม่เนี่ยซึ่งมีเงินหมุนไปต่างๆนานา เราจะเชื่อไม่เชื่อนั่นขึ้นอยู่กับที่การทำงานของตำรวจแล้วล่ะตำรวจไปอัยการอัยการไปศาลน่ะนะคะไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรม แต่กรณีสามารถนั่งวีลแชร์จิบน้ำตาลอดอาหารเนี่ยคือสามารถถ้าเธอไม่ได้ทำ เธออยู่ในคุกแล้วใช้ทนาย แต่ถ้าเธอไม่ได้ทำหรือทำแล้วเธอใช้วิธีการอดอาหารประท้วง ไม่ถูกต้อง
อืม
ไม่มีวุฒิภาวะไม่เป็นตัวอย่างที่ดีและที่สำคัญเธอเป็นนักการเมืองด้วย เธอจะต้องฟันฝ่าคลื่นลมมรสุมชีวิตนี้ของเธอด้วยกฎหมาย แต่ถ้าเธอใช้วิธีการดื้อแพ่งแบบนี้เท่ากับเธอเป็นเด็ก4 ขวบที่ยังอมนิ้วอยู่เลย ฉันเห็นแม่เธอออกสื่ออ่ะฉันรู้เลยว่า เหมือนกันยันเงา คุณแม่วิลาวันกับสามารถเจนชัยจิตวณิชเหมือนกันยันเงาไม่ว่าจะหน้าตารูปพรรณสันฐานและท่าทีการพูด ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดเธอจะมาประท้วงในการอดอาหารและขึ้นไปนอนอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์และนั่งวีลแชร์และจิบน้ำหวานไม่ได้นะเพราะถ้าเธอจิบน้ำทุกวันคนเรามีน้ำไม่กินอาหารไม่ตาย ร่างกายมันเข้าโหมดที่มันแบบเอ๊ะทำไมไม่มีอาหารเลยแต่มันยังมีน้ำอยู่ไม่ตาย แต่เธอจะใช้วิธีประท้วงไม่ได้นะสามารถพี่พูดตรงนี้ไปถึงเธอเลยนะ และใครก็ตามที่อยู่ในกรมราชทัณฑ์แล้วปล่อยให้สามารถประท้วงนั่งวีลแชร์จิบน้ำตาลอดอาหารเนี่ย อันนี้ไม่ได้นะ บอกได้เลยนะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะ